วันนี้เวลา 19:29 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายธานีทองภักดีปลัดกระทรวงการต่างประเทศนำเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำต่างประเทศเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ตามลำดับดังนี้ นายพจน์ หาญพลเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกานายพจน์ หาญพลเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำสาธารณรัฐอิตาลีมาก่อน นายจักริดกระจายวงศ์เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานนายจักริดกระจายวงศ์เคยดำรงตำแหน่งเป็นกงสุลใหญ่สถานกงสุลใหญ่ประจำนครซิดนีย์เครือรัฐออสเตรเลียมาก่อน นางมาคาวดีสุมิตรเหมาะเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศนางมาคาวดีสุมิตรเหมาะเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำสาธารณรัฐฝรั่งเศสมาก่อน นางสาวชวนาถ ทั่งสัมพันธ์เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐฟินแลนด์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐฟินแลนด์นางสาวชวนาถ ทั่งสัมพันธ์เคยดำรงตำแหน่งเป็นรองอธิบดีกรมสนธิสัญญาและกฎหมายมาก่อน นายนนทวัฒน์จันตรีเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำราชอาณาจักรโมร็อกโกเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำราชอาณาจักรโมร็อกโกนายนนทวัฒน์จันตรีเคยดำรงตำแหน่งเป็นกงสุลใหญ่สถานกงสุลใหญ่ไทยประจำนครแวนคูเวอร์แคนาดามาก่อน นางชนิดากมลนาบิน เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม ประจำสาธารณรัฐชิลี เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบถวายบังคมลา ในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม ประจำสาธารณรัฐชิลี นางชนิดากมลนาวิน เคยดำรงตำแหน่งเป็นรองอธิบดีกรมพิธีการทูตมาก่อน นายอรรถการวงศ์ชนะมาศเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม ประจำสาธารณรัฐเฮลเลนิก เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบถวายบังคมลา ในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม ประจำสาธารณรัฐเฮลเลนิก นายอรรถการวงศ์ชนะมาศเคยดำรงตำแหน่งเป็นกงสุลใหญ่สถานกงสุลใหญ่ไทย ประจำเมืองฟุกุโอกะ ญี่ปุ่นมาก่อน นางสิริลักษณ์นิยม เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม ประจำราชอาณาจักรเดนมาร์ก เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม ประจำราชอาณาจักรเดนมาร์ก นางสิริลักษณ์นิยม เคยดำรงตำแหน่งเป็นอัครราชทูตสถานเอกอัครราชทูตไทย ประจำราชอาณาจักรเบลเยียมมาก่อน นางสาวอุรวดีศรีภิรมย์เอกอัครราชทูตคณะผู้แทนถาวรไทยประจำอาเซียนณกรุงจาการ์ตาสาธารณรัฐอินโดนีเซียเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตคณะผู้แทนถาวรไทยประจำอาเซียนณกรุงจาการ์ตาสาธารณรัฐอินโดนีเซียนางสาวอุรวดีศรีภิรมย์เคยดำรงตำแหน่งเป็นอัครราชทูตสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวมาก่อน เวลา 19:53 นาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายวีรศักดิ์วงศ์สมบัตินายกสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีและคณะผู้บริหารเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาวิศวกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาคหกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการออกแบบแฟชั่นและนวัตกรรมเครื่องแต่งกายแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเพื่อเฉลิมพระเกียรติคุณด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น โดยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการโดยทรงพระปรีชาสามารถเพื่อประโยชน์สุขของปวงชนชาวไทยและประเทศชาติ ดังพระปฐมบรมราชโองการเราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป อีกทั้งทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนีในการแก้ไขปัญหาความเสื่อมโทรมทางด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในปัจจุบัน ทรงมุ่งเน้นที่จะแก้ไขปัญหาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงรวมทั้งพระราชทานแนวทางการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนให้มีความเจริญก้าวหน้าอย่างครอบคลุมและกว้างขวาง โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งคณะกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อแก้ไขปัญหาในทุกด้านและทุกมิติไปพร้อมกัน นอกจากนี้ยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยราชการในพระองค์ร่วมกับหน่วยราชการต่างๆและประชาชนทุกหมู่เหล่าที่มีจิตอาสาเป็นจิตอาสาพระราชทานในโครงการจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ในพื้นที่ต่างๆเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและแก้ไขปัญหาให้แก่ประชาชนและร่วมกันดูแลและพัฒนารักษาพื้นที่แต่ละชุมชนให้มีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเคียงข้างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งในการพระราชพิธีรัฐพิธีและเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆทั้งด้านศาสนาศิลปวัฒนธรรมการต่างประเทศการอนุรักษ์ธรรมชาติการดูแลสุขภาพและความเป็นอยู่ของราษฎรทรงส่งเสริมอนุรักษ์และเผยแพร่ให้ชาวไทยและชาวต่างประเทศได้เห็นถึงความงดงามอันมีคุณค่าของผ้าไทยโดยทรงเป็นแบบอย่างในฉลองพระองค์ด้วยชุดไทยในการพระราชพิธีและฉลองพระองค์ชุดผ้าไทยจากท้องถิ่นต่างๆกับเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรพระราชทานกำลังใจ และพระราชทานพระราชดำริในอันที่จะทรงส่งเสริมการเพิ่มรายได้ให้แก่ชุมชนที่มีอาชีพเกี่ยวกับผ้าไทยโดยทรงสนับสนุนส่งเสริมด้านการออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้าไทยด้วยการใช้นวัตกรรมต่างๆกับภูมิปัญญาท้องถิ่น และเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ตามพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทั้งมีพระราชจริยวัตรอันงดงามและตั้งพระราชฤทัยมั่นที่จะทรงรักษาและต่อยอดในการส่งเสริมอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมผ้าไทยจนเป็นที่ประจักษ์แก่ชาวไทยและชาวต่างประเทศ